วานนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร นายเกษม วัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อให้ประชาชนอำเภอเลิงนกทา ได้เข้าถึงบริการคัดกรองมะเร็งลำไส้อย่างมีคุณภาพ รวดเร็ว ประหยัดลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และได้รับบริการที่ดี โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่พบมากใน 3 อันดับของประเทศไทย และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ของหลายประเทศ ปัจจุบันการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่มีหลายวิธี โดยวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว คือการตรวจ FIT Test สามารถทำได้โดยการเก็บอุจจาระไปตรวจทางห้องปฏิบัติการ การตรวจคัดกรองด้วยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ซึ่งมีความแม่นยำที่สุด และยังสามารถทำการรักษาในกรณีตรวจพบความผิดปกติในลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 120 เตียง สร้างขึ้นเมื่อปี 2520 ให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ในเขตอำเภอเลิงนกทาและใกล้เคียง ปัจจุบันมีแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ และเจ้าหน้าที่อื่น ๆ รวม 423 คน